ค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะทำกิจกรรมในการทดลองเนี่ยของเราจะมีด้วยกันสองกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง นี่อันนี้คือกิจกรรมที่หนึ่งนะคะที่เราก็เตรียมอันนี้ก็คือถั่วเขียวเมล็ดถั่วเขียวที่เราทำการแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ มันก็จะพองๆแล้วก็เริ่มมีรากเล็กๆเนาะนี่ไงรากเล็กๆตรงนี้นะคะงอกออกมาแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียม ถ้าที่ไหนไม่มีไม่มีถาดหรือใช้อุปกรณ์ที่บ้านอาจจะเป็นจานสองใบก็ได้แต่อันนี้ไปยืมไปยืมโรงอาหารมานะคะเป็นเหมือนอุปกรณ์ในการใส่ที่เรากำลังทำการจะปลูกนะคะ นี่แล้วก็มีสำลีนะคะสำลีถ้าบ้านไหนไม่มีก็ใช้กระดาษทิชชู่ได้แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดน้ำเปล่าก็คือน้ำทั่วๆไปเลยอะค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการตวงในการรดน้ำนะคะอาจจะเป็นช้อนเอ่อช้อนที่บ้านก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ที่นักเรียนสามารถหาได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ โอเคอันนี้เป็นของในกิจกรรมต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ในกิจกรรมที่สองนะคะอุปกรณ์ในกิจกรรมที่สองอย่างที่บอกไปแล้วว่าอันนี้ก็คือเมล็ดถั่วเขียวที่เรายังไม่ทำการแช่น้ำนะคะเป็นเมล็ดถั่วเขียวจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้หรือที่บ้านใครซื้อเป็นกระสอบมาก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะต่อมาก็จะเป็นดินค่ะดินก็จะมีสองดินอย่างที่เคยบอกไปแล้วก็จะมีดินทรายแล้วก็ดินร่วนดินร่วนจะเป็นลักษณะดินแบบนี้นะคะดินร่วน เอ่อหรือว่าดินทั่วๆไปในบ้านของนักเรียนก็ได้ค่ะแต่อีกอันหนึ่งต้องเป็นอะไรลูกดินทรายนะคะดินทรายนะคะจะสังเกตว่าลักษณะสีของดินจะไม่เหมือนกันนะคะจะไม่เหมือนกันนะ อ่ะอันนี้เป็นของที่เราจะต้องเตรียมในอุปกรณ์เอ่อจะจะต้องเตรียมในกิจกรรมที่สองแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือน้ำเปล่าค่ะโอเคโอเคนะคะเราจะเริ่มทำกิจกรรมที่หนึ่ง ถ้ามือสั่นๆขออนุญาตนะคะเพราะว่าอัดคนเดียวเนาะคงไม่อัดคนเดียวนะคะอ่ะเริ่มจากการที่เอา อันนี้คือสำลีนะคะ วางไปเลย วางที่ตรงนี้เลย วางสองถาดเลยค่ะสองหลุมไปเลยนะคะ เด็กๆที่บ้านมีจานหนูก็ใช้จานเนาะ ใช้จานวางพยายามวางให้มันทั่วๆนะลูก วางให้มันทั่วๆนะคะ วางให้มันทั่วๆแบบนี้เลย วางให้ทั่วๆแบบนี้ โอเคประมาณนี้นะคะวางให้ทั่วๆให้ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะให้คุณแม่คุณพ่อช่วยหรือว่าเป็นคุณตาคุณยายช่วยก็ได้จากนั้นอันนี้คืออุปกรณ์ในการตวงน้ำของเราเนาะเวลาลดบอกแล้วว่าหลุมที่หนึ่งกับหลุมที่สองทำไมลูกอ๋อหลุมที่หนึ่งเราจะหลุมลดเฉพาะหลุมที่หนึ่งเนาะหลุมที่สองเราลดไหมลูกไม่ลดนะคะหลุมที่สองเราจะไม่ไม่ทำการพรมน้ำนะอันนี้เป็นหลุมที่เราทำการทำไมลูกเป็นถาดที่เราต้องลดน้ำคืออันนี้ส่วนอันนี้ลดไหมคะไม่ลดก็คือไม่มีการพรมน้ำการพรมน้ำหมายความว่าให้นักเรียนลดทีละเยอะๆได้เลยไหมไม่ได้ก็คือลดทีละน้อยๆอ่ะ เราทำการอันนี้ก่อนนิดเดียวพอนะคะนิดเดียวพอนะลูก อ่าเดี๋ยวซูมให้เห็นใกล้ๆนะนิดเดียวพอนะคะประมาณนี้ ประมาณเริ่มเริ่มเริ่มเปียกๆอะลูกเริ่มแฉะแฉะนิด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 พอนะคะอย่า อย่าลดจนแฉะเลยนะ หน่อยหน่อยพอนะคะอ่ะจากนั้นหยิบเมล็ดถั่วเขียวที่เราทำการแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะนี่ทำการแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ หยิบมาเลยหยิบจากนั้นก็ โรยเลยค่ะ โรยโรยโรยอย่างนี้ ถ้าใครมีมากๆก็โรยแต่อย่ามากเกินนะคะเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่โตเนาะเดี๋ยวมันไม่งอกเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นี่แล้วก็เอาน้ำ ในประมาณที่นิดหน่อยค่ะลดอีกนิดหน่อยพอค่ะ พอที่กระดาษเอ่อพอที่สำลีหรือกระดาษทิชชู่อะค่ะ เปียกๆโอเคทำการนี้ เห็นไหมว่าในถาดครูเมย์จะไม่ได้มีน้ำ ฉ่ำๆนะลูกนะจะไม่ได้มีน้ำฉ่ำๆเหมือนน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะค่อยๆลดไปนะคะให้น้ำเอ่อให้กระดาษทิชชู่หรือสำลีเนี่ยทำการซึมน้ำพอนะลูกนะไม่ต้องลดจน ฉ่ำเหมือนน้ำท่วมนะลูกนะโอเค อีกอันนึงอีกอันหนึ่งทางด้านนี้บอกแล้วว่าอันนี้ต้องพรมน้ำหรือรดน้ำไหมคะไม่ต้องเนาะ อันนี้ไม่ต้องนะลูกนะโรยลงไปเลยค่ะ โรยแบบนี้เลยค่ะโรยโรยโรยอย่างนี้เลย โรยลงไปเลย อันนี้ไม่ต้องทำการรดน้ำใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้ไม่ต้องรดน้ำนะลูกโอเคนะคะอันนี้ไม่ต้องรดน้ำนะรดเฉพาะอันไหน รดเฉพาะถาดที่หนึ่งนะคะหลุมที่หนึ่งเท่านั้นอันที่สองต้องรดน้ำหรือพรมน้ำไหมคะไม่ต้องนะคะแล้วเวลาพรมน้ำในอันนี้อันแรกก็คือพรมในปริมาณที่ กระดาษหรือกระดาษทิชชู่หรือสำลีเนี่ยอมน้ำพอนะลูกไม่ต้องให้เหมือนน้ำท่วมนะคะโอเค แล้วเราก็ทำการบันทึกกี่วันคะสามวันนะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะทำการบันทึกสามวันเดี๋ยวจะมีวิดีโอในการบันทึกกิจกรรมให้นักเรียนดูนะลูกนะโอเคค่ะกิจกรรมที่หนึ่งจบไปเราจะไปดูกิจกรรมมาค่ะในกิจกรรมที่สองนะคะกิจกรรมที่สองมาแล้ว บอกแล้วว่ากิจกรรมที่สองจะมีดินสองชนิดนะคะดินทรายและดินร่วนหรือว่าดินทั่วๆไปที่ใช้ในการปลูกต้นไม้นะคะมีอะไรลูกมีเมล็ดถั่วเขียวที่ยังไม่ได้แช่น้ำนะเมื่อการทดลองที่หนึ่งกิจกรรมที่หนึ่งจะมีการแช่น้ำนะคะแต่กิจกรรมที่สองเราจะยังเป็นเมล็ดที่ยังไม่ได้แช่น้ำนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่าเนาะอย่างที่บอกไปโอเคเราทำการทดลองกันเลยเขาบอกว่า ให้เอาเมล็ดถั่วเขียวที่ยังไม่ได้แช่น้ำนะคะไปใส่ เด็กๆอยากใส่เท่าไหร่ใส่ไปลูก คุณเมย์ไม่ซีเรียสเนาะใส่ไปเลย โรยๆอย่างนี้เลยค่ะ โรยๆอย่างนี้เลย โรยๆให้ทั่วค่ะ โรยๆให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็โรยทั่วเหมือนกัน ขออภัยในในความกล้องสั่นนิดนึงนะลูกนะ อ่าโอเคอย่างนี้เลย ดูว่าปริมาณมันได้เท่าๆกันไหมลูกอันนี้ยังน้อยฝาก็เติม อย่างนี้ อ่ะ ประมาณประมาณนี้นะคะ จากนั้นทำการลดน้ำค่ะ ทำการลดน้ำ แต่ลดในปริมาณที่ทำไมลูก ไม่ใช่แฉะนะลูก ไม่ใช่แฉะนะคะ ลดในปริมาณที่ชุ่มชุ่ม ชุ่มชุ่มค่อยๆเทลงไป แล้วก็พยายามทำให้ทำไมลูก น้ำมีปริมาณทำไม เท่าๆกันเนาะ เท่าๆกันเนาะ ไม่ใช่ว่าอันหนึ่งท่วมเลย อันไม่ท่วมเลย ไม่ใช่นะคะ ลดในปริมาณที่เท่าๆกัน ค่อยๆลดไปอย่างนี้ เวลานักเรียนนักเรียนตักดินใหม่ๆอะค่ะ ดินมันจะยังไม่แน่นนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำซึมสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ เห็นไหมน้ำค่อยๆซึมลงมาข้างล่าง เห็นไหมคะ เมื่อกี้ดินอันนี้ยังเยอะอยู่เลย เห็นไหมคะ พอน้ำซึมแล้วเหลือนิดเดียวแล้ว เห็นไหม โอเค เริ่มซึมแล้ว เอ๊ะ ดินทรายทำไมไม่ซึม อ่า ผมเมย์ช่วยเขาน้ำซึมลงไปข้างล่างนิดนึง เริ่มซึมแล้ว นักเรียนจะสังเกตว่าตอนแรกปริมาณดินเราเอามาเท่ากันเลยนะลูก ตอนนี้เริ่มไม่เท่าแล้วพอลดน้ำใช่ไหมคะ พอลดน้ำเริ่มไม่เท่าเนาะ อ่า ลดอีกสักนิดนึง ลดดินร่วนด้วย อ่า ลดไปเรื่อยๆอย่างนี้ เดี๋ยวรอให้น้ำซึมสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ น้ำยังไม่ซึมนะลูกเนาะ ให้เขาซึมสักนิดนึง เห็นไหมว่าข้างล่างยังไม่เปียกเลย แสดงว่าเขายังซึมไม่หมดนะคะ เด็กๆก็ให้เขาทำการ ทำไมลูกดินทำการซึมน้ำไปให้หมดก่อนเนาะ นะคะ ในกิจกรรมที่สองเราจะทำการบันทึกผลการทดลองกี่วันคะ สิบสี่ วัน โดยนับตั้งแต่วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งอันนี้จะพิเศษกว่าการทดลองที่หนึ่งก็คือว่าจะต้องตั้งแก้วหรือว่าตั้ง เอ่อสิ่งที่เราปลูกเนี่ยอยู่บริเวณที่ทำไมลูก แสงสามารถเข้าถึงได้แบบนี้นะคะ แสงสามารถเข้าถึงได้นะ แต่อีกอันนึงไม่ต้องตั้งบริเวณที่แสง อันนี้ค่ะลูก อันนี้กิจกรรมเนี้ย ไม่ต้องตั้งบริเวณที่แสงเข้าถึงก็ได้อันนี้นะคะ ถ้าใครสามารถเอาอะไรปิดข้างบนตรงนี้ได้ นักเรียนก็ทำการปิดได้ จะเป็นกระดาษก็ได้นะ ทำการปิดนะคะ โอเค วันนี้ทำกี่กี่กิจกรรมลูก กี่กิจกรรมคะ สองกิจกรรมด้วยกันนะ สองกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง ปลูกถั่วเขียวบนกระดาษทิชชู่หรือ สำลีนะคะ กิจกรรมที่สองคือการปลูกถั่วเขียวในดินทรายและดินร่วน โอเคนะคะ